กล้าหาญหรือแค่บ้าบิ่นนะครับ เอลซัลวาดอร์กำลังกำเงินกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเข้าซื้อ Bitcoin เข้าคลัง และนี่คือครั้งแรกของโลกนะฮะที่ Bitcoin จะกลายเป็นทรัพย์สิน reserve ในคลังของประเทศประเทศหนึ่ง ผมว่าบริษัทครั้งนี้โลกต้องจารึกเอาไว้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้จะชวนคุยเกี่ยวกับเอลซัลวาดอร์ครับสำหรับผมนี่คือการเปลี่ยนแปลงบริษัททางการเงินครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของโลกเลยครับ เอาจริงซึ่งข่าววันนี้ก็มีเรื่องของการที่เอลซัลวาดอร์นะครับเข้าซื้อ Bitcoin เข้าคลังนะกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับคำถามคือเอาจริงเยอะไหมยี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับมันก็ประมาณ สี่ร้อย บิตคอยน์เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ เมื่อเทียบกับทางบริษัทบริษัทหนึ่งอย่างเช่น MicroStrategy เนี่ยที่ซื้อมากว่าแสนบิตคอยน์นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์อันใกล้นี้นะครับ นั่นคือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นครั้งแรกในบริษัทที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยจะผ่านกฎหมาย ซึ่งกฎหมายได้ผ่านแล้วนะ แต่ว่าการ adopt นะครับหรือการใช้ Bitcoin เป็น legal tender ครั้งแรกของโลกใบนี้ครับเอาจริงเนี่ยหากใครที่ตามเรื่องของเอลซัลวาดอร์นะเขาก็มีการร่างกฎหมายเนาะแล้วก็ตอนนี้ผ่านแล้วและจะใช้จริงในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็เป็นครั้งแรกในบริษัทแต่ที่ผมตื่นตาและตื่นเต้นนะครับนั่นคือการเข้าซื้อ Bitcoin นะครับระดับประเทศนะเข้าซื้อเข้าคลังประมาณ สี่ร้อย Bitcoin ครับและซึ่งประเด็นนี้ครับไม่ใช่แค่ สี่ร้อย สิครับเขาเนี่ยมี plan จะซื้อมากขึ้นด้วยเนาะ plan a lot more นะครับซื้อมากขึ้นด้วยครับแต่ว่าคุณนายิบบูเกเล่เนี่ยครับประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์ดูเหมือนจะเอาจริงมากๆเลยนะครับท่ามกลางการต่อต้านจากการประท้วงการเดินขบวนนะครับผมจะบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยสำหรับผมนะนับถือจิตใจนับถือหัวจิตหัวใจนะว่าใจเด็ดมากๆนะครับเราไม่รู้เลยว่าเขาจะคิดผิดหรือคิดถูกเพราะไม่มีใครที่จะรู้ได้ถึงแม้ว่าการซื้อ Bitcoin ครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของประเทศหรือแม้อาจจะเป็นหายนะมันก็ออกได้ทั้งสองมุมเลยครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าประธานาธิบดีนาจิบบูเกเล่เนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับที่เพิ่งรับการเลือกตั้งมาเป็นม้ามืดคนหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่ประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็มีผูกขาดทางการเมืองมาอย่างช้านานนะครับซึ่งนโยบายของเขาเนี่ยก็เห็นภาพถึงความแปลกใหม่นะฮะความเปลี่ยนแปลงกันครั้งสำคัญอย่างเช่นครั้งหนึ่งนี่คือ Bitcoin ครับคุณต้องเข้าใจว่ากฎเกณฑ์ของโลกนี้มันถูกร่างมาหลายสิบปีนะครับ dollar system เองก็ตามหรือแม้กระทั่งทองคำเนี่ยที่ใช้มากว่า ห้าพัน ปีเนี่ยนะครับแต่นี่เนี่ยคุณนาจิบเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะหลังจากที่ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับจะเอาหนึ่งคือเอา Bitcoin นะครับมาใช้เป็น legal tender หรือเป็นการชำระเงินถูกกฎหมายนะครับซึ่งอันนี้ก็เสี่ยงมากๆแล้วคือมันบัดสีบัดเถลิงมากนะครับซึ่งปกติในสายการเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องมีฝ่ายค้านหรือมีคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะเป็นธรรมดานะครับการที่เคลื่อนไหวออกตัวแรงขนาดนี้เนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งเนาะที่ทำให้คนประท้วงหรือคนที่ไม่ชอบรัฐบาลเนี่ยนะครับออกมาต่อต้านนะครับว่าเฮ้ยการใช้ Bitcoin เนี่ยไม่เอานะมันผันผวนเกินไปนะครับเป็นเงินอาชญากรรมเงินจากยาเสพติดครับซึ่งหากให้มองจริงๆเนี่ยนะครับคุณนายิบเนี่ยคงโดนแรงสังคมกระแทกกระทันอย่างหนักหน่วงแม้กระทั่งในประเทศตัวเองเนี่ยผมว่าก็โดนยับเลยครับและซึ่งคุณรู้ไหมครับตั้งแต่เอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับกำลังจะทำเอ่อ legal tender ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยนะครับ โดนตักเตือนเรื่องของบริษัทจัดเรตติ้งมาตลอดครับ เช่น Moody นะฮะ เอส แอนด์ พี เอ่อหลาย ๆ ที่ก็มาบอกว่า เฮ้ย มันเสี่ยงเกินไปนะหนึ่งคือด้วยการเงินของเอลซัลวาดอร์เองเนี่ยครับไม่ใช่ประเทศที่แบบมีฐานะการเงินที่เข้มแข็งอะไรนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์นะครับเป็นสกุลหลักของของประเทศเขาในการจับจ่ายใช้สอยเพราะคนสกุล local เนี่ยนะครับมันพินาศพังเละเทะเกิดจากการคอร์รัปชันเกิดจากการพิมพ์เงินเกิดจากอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีเสถียรภาพด้านการเงินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแต่นั่นแหละครับเขาเลยต้องใช้เงินดอลลาร์มาเพราะเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีเสถียรภาพที่ดีกว่าถูกไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเงินดอลลาร์ถูกผลิตมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะ support กิจการของอเมริกาหรือคนในประเทศอเมริกานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคนในอเมริกาเนี่ยต่อให้มีคนพิมพ์เงินถูกไหมแต่ก็มันยังไงก็พิมพ์เงินมาก็ยังช่วยคนอเมริกาบ้างมันก็ยังดีนะครับแต่หากมองอีกมุมหนึ่งของเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยไม่ใช่คนอเมริกาถูกไหมแต่ใช้เงินของอเมริกาหมายความว่าถ้าเงินของอเมริกาดอลลาร์ถูกพิมพ์ถูกปั่นป่วนมาตลอดเวลาเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์เลยแต่แถมจะเสียประโยชน์ซะด้วยซ้ำครับการที่ไม่มี local currency เนี่ยอันนี้ต้องใช้เงินของคนอื่นเนี่ยครับมันคือการเสียอธิปไตยทางการเงินให้กับคนอื่นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยทางคุณนาจิบเนี่ยนะครับก็เลยเลือกที่จะใช้ Bitcoin ดีกว่านะครับไหนๆก็ไม่มีเงิน local แล้วก็ใช้เงินของโลกดีไหมเงินของประชาชนของโลกนั่นคือ Bitcoin ดีไหมนะครับแต่อย่างที่บอกครับโลกทั้งโลกเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวมันผูกขาดด้วยอำนาจทางด้าน politics ทั้งเรื่องของ global ถูกไหมฮะ dollar system ต่างๆนานามากมายนะครับตอนนี้เนี่ยเอลซัลวาดอร์ก็ลุมถึงเนาะจากบริษัทจัดเรตติ้งว่าเอ้ยคุณเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าทั้งเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยก็โดนหมดเลยเนี่ยอย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็มาเตือนว่าเฮ้ยไม่บิตคอยน์มันเสี่ยงนะเตือนแล้วเตือนอีกนะฮะเอาจริงๆเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เข้าใจกันได้นะครับซึ่งไม่พอตอนนี้เนี่ยครับบอนด์หรือพันธบัตรรัฐบาลของเอลซัลวาดอร์ตอนนี้ราคาก็ร่วงไปด้วยนะครับคือกำลังจะบอกว่าตอนนี้ทั้งพันธบัตรนะครับหรือการกู้เงินหรือแม้กระทั่งทรัพย์สินสินทรัพย์เนี่ยที่เป็นของประเทศเนี่ยเฮ้ยมันก็ดูเหมือนจะโจมตีแบบราคาเละเทะเหมือนกันครับคือนี้เราต้องมาเดาก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เอลซัลวาดอร์เองก็ไม่ได้มีความเข้มแข็งด้านการเงินอยู่แล้วนะครับแต่พอจะมารับ Bitcoin หรือซื้อ Bitcoin มาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดอาจจะมีเรื่องของ politics เรื่องของการเมืองของโลกที่ใช้ dollar system อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ เองก็ตามก็เป็นองค์กรของอเมริกาถูกไหมครับหรือจัดเรตติ้งเนี่ยก็อยู่ที่อเมริกาทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีตั้งคำถามว่าเอ้าคุณกำลังจะลดลด credit rating เพื่อให้ความน่าเชื่อถือของพันธบัตรรัฐบาลของเขาเนี่ยมันดูแย่หรือเปล่าคนต้องเทหรือเปล่าเพราะกองทุนไม่สามารถถือได้นะครับต้องบอกกันว่าบริษัทจัดเรตติ้งพวกนี้เนี่ย impact มากๆนะครับถ้าเขาจัดว่ามันไม่น่าเชื่อถือหรือมันมีความเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลว่าว่าใช้ Bitcoin ไงก็เลยเสี่ยงไงผันผวนก็เลยเสี่ยงไงมันก็เป็นเหตุผลที่มากพอทำให้นักลงทุนเนี่ยหรือกองทุนต่างๆต้องถอนเงินออกครับทำให้ราคาเนี่ยก็ร่วงอย่างที่เห็นครับซึ่งล่าสุดนะครับบริษัทจัดเรตติ้งชื่อดังชื่อ Fitch Rating เนี่ยนะครับก็มาบอกว่าเฮ้ยการที่ ใช้ Bitcoin เนี่ยมันไม่ดีกับตัวเอลซัลวาดอร์เลยนะมันแย่มากเลยนะครับรวมถึงการที่ เนี่ยเนี่ยล่าสุดไปซื้อ Bitcoin เข้าเก็บคลังเนี่ยมันก็จะเสี่ยงนะครับคือนี่แบ่งเป็นสองประเด็นนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยใช้เป็น legal tender เนี่ยหรือชำระเงินถูกกฎหมายเนี่ยเสี่ยงอยู่แล้วนะไอ ไอ เอ็ม เอฟ มองเนี่ยว่าไม่เหมาะคริปโตเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็น legal tender หรอกนะฮะ มันแย่มากเลยนะครับ แต่นี่ยิ่งกว่านั้นไง คือแกซื้อเข้าคลังนะครับแปลว่าถ้าบิตคอยน์มันผันผวนหรือราคาร่วงมันราคาขึ้นเนี่ยนะฮะเอ่อมันเป็นไปได้เลยว่าในเอลซัลวาดอร์เนี่ยจะสูญเสียเงินหรือว่าแบบความน่าเชื่อถือมากๆครับ คือผมอยากจะย้อนกลับไปให้ดูในส่วนของนี่ด้วยครับ เรื่องของ MicroStrategy ครับ อันนี้มีประเด็นหนึ่งที่คล้ายๆกันนะครับ นั่นคือ MicroStrategy ของคุณ Michael Saylor เนี่ยนะครับเขาซื้อ Bitcoin เยอะมากถูกไหมฮะ เนี่ยจะซื้อเพิ่มอีกแล้วเนี่ยนะครับถือว่าบ้าบิ่นมากนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีกว่าประมาณ หนึ่งแสน Bitcoin และคำถามคือว่าถ้าวันนี้ Bitcoin ราคาร่วงเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเอ้า เจ๊งแล้วจานนะครับ <laughs> MicroStrategy Bitcoin ร่วงเหลือพันเหรียญเนี่ยนะโอ้ MicroStrategy ไม่เหลือแล้วครับหุ้นนี่พังพินาศหมดนะครับแต่ว่านั่นคือหนึ่งในบริษัทไงเพราะว่าบริษัทเนี่ยก็จะมีคนไม่มากถูกไหมครับถึงว่าเจ๊งมันก็มีกฎไกกฎหมายของเขาแต่ถ้าประเทศนี่นะครับซื้อ Bitcoin เข้ามาเยอะเนี่ยแล้วมันผันผวนมากเนี่ยเฮ้ยความเสี่ยงอาจจะตามที่เขาบอกมันก็เป็นจริงนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยจะเชิญชวนให้มองสองมุมนี้ครับ คือทำไมเนี่ยนะฮะทางเอลซัลวาดอร์ถึงต้องถือ Bitcoin นะครับ และทำไม MicroStrategy จึงต้องถือ Bitcoin นะครับ มันมันมันงงนิดนึงครับ คือสำหรับคนหลายคนนะครับ Bitcoin อาจจะมองเป็นทรัพย์สินที่เก็งกำไรผันผวนมากมายนะครับ แต่ในมุมของคุณ Michael Saylor เนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin คือทองคำนะครับ Bitcoin คือทองคำเป็น Safe Haven Asset เป็น Hard Asset ที่เข้มแข็งที่สุดนะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ถ้ามันให้ property หรือหรือผลประโยชน์หรือคุณเหมือนทองคำแต่เป็นทองโลกดิจิตอลเนี่ยนะครับ การที่จะเอามาเป็น reserve เหมือนทองคำมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ผมว่ามันคือจุดทางแยกระหว่าง สอง แนวคิดนะครับ อย่างแรกคุณ Michael Saylor MicroStrategy เนี่ยนะครับบิตคอยไปแสนเหรียญหรือ สอง ล้านเหรียญหรือล้านเหรียญที่คนเขาว่ากันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า MicroStrategy นั้นเป็นบริษัทหนึ่งที่ร่ำรวยสุดในโลกหนึ่งหนึ่งบริษัทหนึ่งเลยของโลกนึกภาพไหมฮะแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยก็อาจจะเละเทะเลยก็ได้นะครับ เหมือนกันครับหากมองมุมของประเทศนี้ครับเอลซัลวาดอร์กำลังเดิมพันกับสิ่งที่ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยบิตคอยไปล้านเหรียญแล้วเขามี reserve เป็นบิตคอยเนี่ยนะครับหรือแม้คนในประเทศเขาเนี่ยถือบิตคอยอยู่เยอะเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ประเทศเขาเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยแซงหน้าทุกที่ไปถูกปะเหมือนเป็นทางแยกระหว่างสองทางระหว่างทองคำนะครับแล้วก็บิตคอยฮะอีกอันหนึ่งก็คือดอลลาร์นั่นเองเนาะใครที่ถือดอลลาร์นะครับก็ถ้าดอลลาร์มันเสื่อมค่าคุณก็ค่อนข้างแย่นะครับถ้าใครถือทองคำถ้าทองคำมันขึ้นก็ดีถูกไหมแต่ถ้าบิตคอยมันขึ้นเร็วกว่าอาจจะเป็นโอกาสหนึ่งของประเทศเลยก็ได้ครับถึงมันจะมีความเสี่ยงก็เถอะนะซึ่งคนที่เห็นอนาคตนะครับหรือคนที่แบบว่าเดินในทางที่คนอื่นไม่เห็นด้วยเนี่ยต้องเจอรับแรงกระแทกเยอะสำหรับผมเนี่ยไม่รู้ว่าครั้งนี้การเดินทางของเอลซัลวาดอร์จะถูกหรือผิดนะครับแต่สำหรับผมผมชื่นชม ประธานาธิบดีคุณนายิบบูเกเล่นะครับแกก็บ้าบิ่นกล้าหาญมากที่เดิมพันกับอนาคตนะครับที่แบบ โอ้โหมีคนรับส่วนได้ส่วนเสียเยอะมากถ้าเขาถูกเนี่ยนะครับเขาประเทศเขากับคนทั้งประเทศอะหรือประเทศเขาเนี่ยมั่นคงหรือยิ่งใหญ่ไปเลยนะครับแต่ถ้าผิดเนี่ยอาจจะพังพิราชพนาศูนย์ก็ได้เนาะแต่ว่าเราเห็นคนที่มั่นใจในมุมนี้หลายคนเช่นเป็นคนคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยครับเขาก็เป็นคนที่เป็น tech guy คนที่ futurist เห็นอนาคตศึกษามาอย่างดีพอนะครับและเขาก็ลงทุนไปกว่า หนึ่งแสนบิตคอยน์ลงทุนมากกว่าเอลซัลวาดอร์ซะอีกนะฮะดังนั้นผู้นำก็ทำให้แบบมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของโลกได้ผมว่า Bitcoin ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่คุณนาจิบบูเกเล่เนี่ยนะครับก็แหมกับ Bitcoin ถูกไหม แกโดนแรงซัดกระหน่ำจริงๆทั้ง external politics นะครับหรือแม้กระทั่งพวกจะจัด rating ไอ เอ็ม เอฟ Fitch Rating เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง Moody เนี่ยก็แหมมา discredit ลด downgrade ของเขาก็ว่ากันไปนะครับใน Twitter ก็บอกว่า coming FUD นะครับ ton of it เนี่ยโอ้ย FUD เยอะเหลือเกินนะแต่ผมก็ยัง stay focus กับ Bitcoin นะครับเออสุดยอดจริงๆนะก็นับถือใจนะสุดท้ายเนี่ยเวลาจะเป็นคนบอกนะครับว่าเขาเนี่ยคิดถูกหรือคิดผิด Bitcoin จะเป็น สิ่งใหม่ของโลกหรือจะเป็นแค่มาแค่ช่วงหนึ่งนะครับแต่ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยคนก็เริ่มที่จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นภาพอะไรแบบนั้นนั่นก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจนแล้วจนรอดเนี่ยถ้าประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับทำการรับ Bitcoin อาจจะเป็นเข้าคลังนะครับหรือว่าทำการชำระเงินถูกกฎหมายถึงแม้จะมีแรงต้านเยอะจากจาก politics นอกโลกจากสหรัฐอเมริกาจากเอ่อถูกไหมครับ dollar system ต่างๆนาโจมตีอย่างหนักหน่วงกดดันราคาบอนด์ถูกไหมฮะลดระดับเรตติ้งมีความเสี่ยงสูงคือเขาโดนกดดันเยอะนะครับเพราะเป็นคนแรกที่เป็นหัวหอกมาถูกไหมแต่ผมเชื่อนะครับว่ามีหลายประเทศเนี่ยเริ่มมองเหมือนกันว่าเฮ้ยเอ็งจะรอดเปล่านะฮะถ้าเอ็งรอดเดี๋ยวข้าตามนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าหากมองถึง global เนี่ยนะครับเหมือนแบบ dollar system เหมือนอเมริกาเหมือนแบบเป็นพระเจ้าอะครับตอนนี้เนี่ยเอลซัลวาดอร์กำลังทำให้พระเจ้าหลั่งเลือดนะครับโอ้โห ทางเจ้าหลั่งเลือดนะครับด้วย Bitcoin เนี่ยนะครับแปลว่าพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งนี้แล้วเนี่ยนะครับการเอา Bitcoin เป็น reserve หรือเอาเข้าคลังก่อนนะยังไม่เป็นถึงเป็น reserve ของประเทศอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเข้าคลังเป็น reserve แล้วคนอื่นเห็นว่า Bitcoin มันโตโตโตเข้มแข็งแข็งแล้วประเทศเอลซัลวาดอร์รวยขึ้นเนี่ยมันต้องมีคนตามแน่ๆครับเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยหลั่งเลือดแล้วนะครับโอ้โหมันนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับมาสรุปกันคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำคัญครั้งหนึ่งของโลกเลยนะครับโลกเลยใช้ Bitcoin เป็น reserve กว่า ห้าพัน ปีนะครับใช้มาตลอดเวลาเนาะเพิ่งเปลี่ยนเอ่อเป็น dollar system เนี่ยประมาณห้าสิบปีนะครับและครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งหนึ่งหรือเปล่าที่เปลี่ยนเป็น Bitcoin นะฮะถ้ามันเป็น reserve เมื่อไหร่เนี่ย Bitcoin มันสำหรับผมนะมันไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วราคามันมันจะไปไกลได้มากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ถึงเลยนะครับแต่จนจนรอดเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็น ค่าของมันนะครับหนึ่งหนึ่งคือเขาต้องการปกป้อง network ของเขานะครับก็มีบริษัทจัดเรตติ้งต่างๆนานาเนี่ยมันก็ลดอันดับเรตติ้งว่าเอลซัลวาดอร์เสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่ซึ่งก็จริงนะครับพูดถูกนะหนึ่งคือพื้นฐานเศรษฐกิจไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับสองครับคือเรื่องของการใช้ Bitcoin เป็น reserve หรือมาชำระเงินเนี่ยมันก็มีข้อครหาหรือว่ามีข้อคำถามมากมายทั้งนั้นคนในประเทศเองก็ตามก็ประท้วงว่าเล่นนะครับภายนอกนี่ก็ซัดโจมตีอย่างหนักผมว่าประธานาธิบดีนายิบเนี่ยนะครับก็รับแรงกดดันอย่างมหาศาลนะแต่บอกเลยว่า coming FUD นะครับ ton of it นะเฮ้ย FUD เยอะเหลือเกินนะครับแต่เรายังโฟกัสอยู่นะถ้าผมกล้าหาญมากๆที่ทำอะไรพวกนี้และเราก็จะจับตาดูคุณอยู่ว่าคุณจะไปได้จุดๆไหนนะครับวันนี้เนี่ยพระเจ้าเริ่มหลั่งเลือดแล้วนะฮะก็ต้องรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับสิ่งที่ไม่เคยเคลื่อนอาจจะเคลื่อนได้ในยุคของพวกเราก็ได้นะขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและได้มีความรู้ดีๆเชิงลึกแบบนี้นะครับก็จะมาเล่าฟังอีกไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าสนใจนะครับ research นะดังๆจากต่างประเทศนะครับชุมชนคุยกันเรื่องคริปโต DeFi นะครับตอนนี้ผมบอกว่าไปได้ลึกจริงๆนะ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเปลี่ยนกันทุกอาทิตย์นะครับตามจนแทบไม่ทันแต่เราต้องมีชุมชนมาเล่ามาเมาส์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็จะให้คนเนี่ยไม่พลาดโอกาสการลงทุนใหม่ๆไปด้วยกันนะครับนะสมัครวงในได้ข้างล่างที่ Membership หนึ่งร้อยสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองขอบคุณและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.